สวัสดีครับ เรามาทำความเข้าใจเรื่องของเงินชราภาพที่ใครหลายคนไม่ทราบไม่รู้ ต้องทำความเข้าใจกันแบบนี้กันก่อนครับ เงินชราภาพสำนักงานประกันสังคมได้คืนทุกท่านทุกคน เมื่อทุกท่านทุกคนส่งเงินสมทบตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 เป็นต้นมา ถือว่ามีเงินชราภาพทุกท่านทุกคน และเมื่อมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงเท่านั้น ซึ่งความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ไม่ว่าจะถูกเลิกจ้าง ลาออกเอง หรือพ้นสภาพในกรณีใดก็ตาม ก็จะได้รับเงินกรณีชราภาพคืนทุกบาททุกสตางค์ โดยเงินกรณีชราภาพแบ่งเป็น 2 ประเภท เงินกรณีชราภาพประเภทที่ 1 ได้แก่เงินก้อนบำเหน็จ เงินก้อนบำเหน็จก็คือผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบมาแล้วน้อยกว่า 12 งวด จะได้รับเงินเป็นก้อนเฉพาะส่วนของที่ตนเองส่งเงินสมทบ แต่หากส่งเงินสมทบระหว่าง 12 งวดไม่ถึง 180 งวด หรือน้อยกว่า 180 งวด ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำเหน็จเป็นก้อนคืนทั้งหมด และประเภทต่อมาเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือน ปัจจุบันผู้ประกันตนมีเงินบำนาญชราภาพเหมือนกับข้าราชการแล้วนะครับ เงินบำนาญชราภาพหากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบเกินกว่า 180 งวด ขึ้นไป ผู้ประกันตนจะได้รับเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต ซึ่งเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิตขึ้นอยู่กับฐานเงินเดือน 60 งวดสุดท้าย ของท่านของผู้ประกันตน และนำมาคูณจำนวนเปอร์เซ็นต์เริ่มต้นที่ 20% เริ่มต้น หากส่งเงินสมทบครบ 12 งวด ก็จะมีการบวกจำนวนเปอร์เซ็นต์เพิ่มให้กับผู้ประกันตนเท่ากับ 1.5% ในกรณีที่ส่งเงินสมทบครบทุกๆ 12 งวด ก็จะบวกไป 1.5% 1.5% จาก 20% นะครับ อันนี้เป็นพื้นฐานของเงินชราภาพที่ผู้ประกันตนจะต้องทราบต้องรู้นะครับ หากชื่นชอบอย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่อง YouTube HR Channel เพียงพิมพ์คำว่านะครับคุยสาระผ่านทาง Google ก็จะเจอเข้าไปกดติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ